สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นแต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube Application TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารกันตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็นช่องทาง YouTube อย่าลืมกด subscribe ที่คนหลังข่าว Chanel จะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศและเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพค่ะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราต้องจับตามองกันให้ดีนะคะสำหรับบทสรุปของสุดยอดผู้นำอาเซียนที่จะมีการหยิบยกเรื่องของโควิด สิบเก้า เป็นประเด็นหลักในการพูดคุยหารือกันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีการเน้นย้ำไว้อยู่แล้วค่ะว่าประเทศไทยของเราให้ความร่วมมือในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นกรอบอาเซียนรวมถึงคู่เจรจากับอาเซียนด้วยเพื่อที่จะให้มีการฟื้นฟูทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมาเราจำเป็นต้องเดินหน้าทั้งฟื้นฟูและพัฒนาให้ทุกอย่างดีขึ้นได้ในยุคของ next normal ไม่ใช่เพียงแค่ new normal เท่านั้นแต่ว่าต้องมองไปข้างหน้าแบบ next normal แล้วเอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันค่ะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดทำโครงการกองทุนเพื่อที่อยู่อาศัย Bank on Bank ยกระดับคุณภาพชีวิตคนในชุมชน ด้วยการให้ยืมเงินจากกองทุนนำไปปรับปรุงซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ให้มีสภาพที่น่าอยู่อาศัย และเงินก้อนนี้จะถูกหมุนเวียนไปซ่อมแซมบ้านหลังอื่นๆ เพื่อส่งต่อความสุขให้ชุมชนอย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่คือความห่วงใย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารที่อยู่ในหัวใจของคนไทย
ถึงเวลาแล้วที่คนฐานรากต้องมาก่อน พวกเขาต้องได้รับความช่วยเหลือ ต้องเข้าถึงโอกาส มีหนี้น้อยลง มีรายได้ที่มากขึ้น เพราะพวกเขาคือรากฐานของประเทศไทย มาช่วยกันสร้างรากฐานของประเทศให้แข็งแกร่งเพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืน
นี่คือจุดยืนของเรา
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
คุณผู้ชมคะตามที่เราทราบกันนะคะ รัฐบาลตั้งเป้าหมาย หนึ่ง พฤศจิกายนนี้จะเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวจาก สี่สิบหก ประเทศเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยโดยไม่จำเป็นต้องกักตัว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับตัวดูแลตนเองให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแบบ New Normal หรือ Next Normal ก็ตามค่ะ ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่การปรับตัวในการใช้ชีวิตเท่านั้นนะคะ ช่วงที่ผ่านมาการเรียนการสอนก็มีการปรับตัวด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนออนไลน์ค่ะล่าสุดมีการรายงานข้อมูลกันออกมาว่าสมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทยมีการมอบหมายให้สมาคมศิษย์เก่าอัสสัมชัญดูแลพัฒนาการเรียนการสอนให้กับเด็กๆค่ะล่าสุดจึงมีการจัดโครงการดีๆขึ้นมานะคะนั่นคือการติวให้กับน้องๆนักเรียนในเครือ สิบสาม แห่งเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยได้อย่างมั่นคงนั่นเองค่ะการติวในครั้งนี้เนี่ยเขาเริ่มการติวออนไลน์ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีทีเดียวจากภาคีเครือข่ายและหนึ่งในนั้นก็คือ True Corporation ลองไปติดตามรายละเอียดด้วยกันค่ะ
อยากจะไปเข้าที่ไหน รุ่นพี่เตรียมจะช่วย น้องก็ต้องช่วย ปรบมือสองข้างมันจะดัง
อย่าลืมนะครับน้องเป็นกำลังหลักของชาติเรายังเป็นคนที่มีองค์ความรู้ไม่ท้อถอยซื่อสัตย์สุจริตชนะทุกเรื่องครับ
น้ำเสียงแห่งความจริงใจ กลั่นจากประสบการณ์และความหวังดีของพี่ๆ ในนามสมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทยหรือ ซี จี เอ เดินหน้าแผนงาน ซี จี เอ One Team มอบหมายให้สมาคมอัสสัมชัญ รับผิดชอบงานพัฒนาการศึกษาแก่น้องๆโรงเรียนในเครือ ตามแผนงาน New Online Education
ซี จี เอ เนี่ยประกอบด้วย สิบสี่ สถาบันที่มีชื่อเสียงชั้นนำของประเทศไทย ทำงานร่วมกันเป้าหมายเดียวกันให้สำเร็จ เราแบ่งงานให้ทุกสมาคมช่วยกันทำ เราถึงตั้งสโลแกนในการหนึ่งว่ารวมพลังเพื่อสังคม พวกเราเป็นสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียง โรงเรียนอัสสัมเนี่ยเกิดก่อนใครเพื่อนอายุร้อยกว่าปี มีชื่อเสียงมาก สร้างผู้นำข้าราชการนักธุรกิจชั้นนำของประเทศมากมาย ด้วยคุณภาพการศึกษาเราก็เลยมอบให้สมาคมอัสสัมชัญเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องการพัฒนาการศึกษา
การพัฒนาการศึกษาสมาคมอัสสัมชัญเนี่ยให้ความสำคัญ เพราะเราก็รู้ว่าจุดอ่อนของโรงเรียนก็คือการที่น้องต้องไปติวเองไปทำอะไรเอง ทาง ซี จี เอ ท่านนายกธนาชัยท่านทราบบอกว่าอยากจะให้สมาคมอัสสัมชัญรับเรื่องการทำพัฒนาการศึกษาได้ไหม ถือว่าเป็นเรื่องที่ที่ดีมากๆเลย และพี่อ้นเชื่อว่าเป็นสมาพันธ์แรก ในประเทศไทย ที่ได้เริ่มทำโครงการในลักษณะนี้
แผนงานติวออนไลน์เพื่อสอบตรงเข้ามหาวิทยาลัยในฝัน เป็นงานเร่งด่วนลำดับแรก สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อตอบโจทย์วิถีการเรียนรู้ที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ซี จี เอ รับผิดชอบจัดหางบประมาณมาดำเนินงาน โดยขอรับการสนับสนุนจากองค์กรขนาดใหญ่และศิษย์เก่าจากภาคส่วนต่างๆ เพื่อเป็นหุ้นส่วนแห่งการสานประโยชน์ ทำความดีตอบแทนสังคมไทยในระยะยาว
เราก็อยากจะรักษาคุณภาพชื่อเสียงของสถาบันศักดิ์ศรีของสถาบันขณะเดียวกันเราก็อยากจะช่วยเด็กว่ารุ่นพี่ๆจะช่วยได้ยังไงเราก็เลยมีแผนนี้เช็ดติวให้ฟรีก็โชคดีเรามีองค์กรชั้นนำของประเทศมาสนับสนุนโครงการ
การที่เราจะทำติวเตอร์หนึ่งเราต้องมีงบประมาณ สมาคมอัสสัมชัญออกตัวครั้งแรกเลยนะครับ พี่อ้นก็ได้ประสานไปกับทางปตทสผซึ่งมีพี่ช้างท่านพงศกรทวีสินนอกจากปตทสผก็ได้รับความช่วยเหลือจากพี่วิวัฒน์ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของสมาคมอัสสัมชัญเชื่อมกับท่านวิทัยรัตนากรธนาคารออมสิน เมื่อเสนอเรื่องไปทั้งสององค์กรว่าเรามีเครือข่ายที่จะติวไม่ใช่แค่เด็กอัสสัมชัญทั้งสองตอบรับเลยนะครับ
ซี จี เอ ส่งมอบสื่อ e-poster ให้น้องๆ สแกน คิว อาร์ Code เช็ครายละเอียดตารางการติว พร้อมประสานส่งมอบซิมจาก True ให้ครูฝ่ายวิชาการของทุกโรงเรียนในเครือ ส่งต่อให้ทุกคนสามารถเข้าสู่การติวออนไลน์พร้อมกันได้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป
ช่องทางการเข้ามหาลัยเนี่ยเปิดกว้างมากกว่าพวกรุ่นผู้ผมในการเข้ามหาลัยในเฟสหนึ่งที่เราได้ริเริ่มขึ้นมานะครับเป็นการติวออนไลน์หลังจากน้องๆเนี่ยปิดเทอมภาคเรียนที่หนึ่งแล้ว การเรียนก็จะมี สอง รูปแบบ ก็จะมีการเรียนที่ผ่านไลฟ์โดยการใช้ระบบของ True ที่เรียกว่า True V Room ทีมวิทยากรที่เราคัดมาเนี่ยเป็นวิทยากรระดับประเทศทั้งนั้นหลักสูตรแรกคือกลุ่มนักเรียนที่อยากจะเข้าคณะปกติที่เป็น ที แคส ไม่ว่าจะเป็น ที แคส รอบ Portfolio ก็ดี รอบสอบ แกด แพท ก็ดี รอบสอบ โอ หนึ่ง ก็ดี เป็นกลุ่มที่มีการเลือกเข้ามหาลัยเยอะที่สุด ก็จะมีการติววิชา แกด แพท หนึ่ง แพท สอง แพท สาม ซึ่งเป็นวิชาหลัก อีกหลักสูตรหนึ่งนะครับ เราก็จะตอบโจทย์ที่เป็นนักเรียน ในการเข้าคณะที่เป็น international เพราะช่องทางในการสอบเข้าเนี่ยหลักๆเนี่ยจะอยู่ที่การสอบ แซท ซึ่งจะมีการสอบ แซท Verbal คือภาษาอังกฤษ และ แซท ที่เป็นคณิตศาสตร์ เพราะฉะนั้นสองตัวนี้ถ้าเกิดน้องทำคะแนนได้ดีเนี่ยโอกาสที่จะเข้าคณะอินเตอร์เนี่ย ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ผมว่านักเรียนในเครือของสมาพันธ์ของเราเนี่ยน่าจะได้เปรียบ
ระบบ V-Room เรียนพร้อมกันแบบสดๆ จำกัดนักเรียนครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย คน และยังสามารถติวย้อนหลังผ่านระบบ V-Learn เวลาใดก็ได้ในช่วงปิดเทอมนี้ รองรับได้สูงสุดถึง ห้าพัน คน นอกจากนี้ ซี จี เอ ยังได้รับความอนุเคราะห์จากทีมติวเตอร์ชั้นนำ ให้นำลิขสิทธิ์ภาพการติวแต่ละรายวิชา มอบให้แก่ สิบสาม โรงเรียนในเครือ เพื่อเป็นการส่งต่อความรู้ ความปรารถนาดีสู่น้องๆ ในรุ่นต่อไป
ทรูนอกจากจะมีพี่บรลบเจรวนนท์ซึ่งเป็นหลักท่านเป็นนายกสมาคมกิตติมศักดิ์ของสมาคมอัสสัมชัญแล้วเรายังมีคุณสุภชัยซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ True เมื่อเราทราบว่าทาง True มีแพลตฟอร์มซึ่งเหมาะสมกับเรื่องของการติวเตอร์หรือหรือเรื่องการศึกษาเราเชื่อมต่อไปทำสื่อไปเรียนคุณสุภชัยคุณชัยขานรับทันทีครับให้ทุกอย่างเป็นสิทธิพิเศษนะครับอันนี้ต้องแสดงความชื่นชมและความมีน้ำใจของความเป็นอสสัมชนิกความเป็นเครือข่ายของศิษย์เก่าของ ซี จี เอ ทั้งหมดซึ่งเชื่อว่าในปีต่อๆไปทุกโรงเรียนก็คงจะเข้ามาช่วยกันหมดเพราะว่าโครงการนี้มันเป็นโครงการที่ดีเหลือเกิน
ความสำเร็จอันนี้เนี่ยหนึ่งต้องขอบคุณกรรมการของสมาพันธ์ ซึ่งประกอบด้วย สิบสี่ สถาบันทำงานเป็นวันทีมจริงๆ สองต้องขอบคุณพลเรือเอกประพฤติพรหรือเราเรียกว่านายกอ้นที่เป็นหัวแรงท่านเป็นนายกสมาคมอัสสัมชัญ แล้วก็โชคดีที่ได้ทีมน้องๆทั้งดร.กฤษดาทั้งหมอทรงทั้งทีมงานน้องๆนะโอ้โหช่วยกันเต็มที่และที่ขาดไม่ได้ก็คือผู้สนับสนุนที่เห็นความสำคัญของการศึกษาของประเทศชาติ
สมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่าคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทยหรือ ซี จี เอ มุ่งมั่นทำงานหนักเพื่อก่อประโยชน์สูงสุดแก่น้องๆนักเรียนช่วยลดภาระของครูบาอาจารย์ตลอดจนผู้ปกครองในยามวิกฤต จับมือเดินหน้าฟันฝ่าไปด้วยกันเพื่อเกียรติยศและชื่อเสียงแห่งสถาบันอันเป็นที่รักของพวกเราทุกคน
วันนี้โลกมันไปโลกดิจิทัลมันไปเรื่องของเทคโนโลยีมันเป็นเรื่องของออนไลน์มันเป็นเรื่องอะไรทั้งหมดแล้วพวกพี่เนี่ยจะอยู่กองหลังจะเป็นพลังที่ขับเคลื่อนน้องๆจะหาทุนลงทุนลงแรงลงใจทุกอย่างเพื่ออยากเห็นน้องมีคุณภาพแข่งขันกับต่างชาติได้
เป็นโครงการที่ผมตั้งความหวังไว้เยอะมาก เพราะเหตุผลก็คือแน่นอนปีนี้เราเจอปัญหาโควิดมาเยอะ อันนี้ถือว่าเราเข้ามาเรียนแล้วโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย ฟรีทุกอย่าง เพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆเนี่ยได้ใช้โอกาสนี้ ถ้าเกิดคุณทิ้งโอกาสภายในช่วง สามสี่ เดือนสุดท้ายของการเรียนไปเนี่ยมันไหลไปแล้วมันแก้กลับมาไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะฝากน้องๆว่าโอกาสมาถึงแล้วไขว่คว้าไว้ อันนี้อาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้น้องเข้ามหาลัยได้ดีตามที่น้องคาดหวังไว้ครับ
อยากจะไปเข้าที่ไหนรุ่นพี่เตรียมจะช่วย น้องก็ต้องช่วยปรบมือสองข้างมันจะดังแต่ที่สำคัญก็คือน้องๆอย่าลืมศักดิ์ศรีชื่อเสียงของสถาบันที่รุ่นพี่ๆสร้างเอาไว้เป็นเวลาร้อยกว่าปีขอให้น้องช่วยกันรักษาศักดิ์ศรีชื่อเสียงของสถาบันทำให้ดีที่สุดครับ
สำหรับน้องๆที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่สมาคมอัสสัมชัญหรือสามารถดูรายละเอียดได้ผ่านทาง คิว อาร์ Code ที่เราขึ้นให้ในรายการค่ะ เอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจรออยู่ในคนหลังข่าวค่ะ
ถึงเวลาแล้วที่คนฐานรากต้องมาก่อน พวกเขาต้องได้รับความช่วยเหลือ ต้องเข้าถึงโอกาส มีหนี้น้อยลง มีรายได้ที่มากขึ้น เพราะพวกเขาคือรากฐานของประเทศไทย มาช่วยกันสร้างรากฐานของประเทศให้แข็งแกร่ง เพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืน
นี่คือจุดยืนของเรา
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
เวลานี้ต้องยอมรับโควิด สิบเก้า ไม่ได้ส่งผลกระทบเฉพาะเพียงแค่โรคทางกายเท่านั้น แต่ว่าทางใจโควิด สิบเก้า ก็ส่งผลกระทบด้วย เรามีข้อมูลพบว่าประชากรทั่วโลกนะคะ ได้เข้าไปขอรับคำปรึกษาคำแนะนำและรักษาอาการจิตเวชกับผู้เชี่ยวชาญมากขึ้นมากขึ้นหลังจากมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็จะมีตั้งแต่อาการเล็กน้อย ย้ำคิดย้ำทำเครียดจนนอนไม่หลับไปจนถึงอาการหนักรุนแรงคิดสั้นฆ่าตัวตายค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจะพาไปดูตัวอย่างทั้งในประเทศญี่ปุ่นรวมถึงในประเทศจีน ซึ่งที่ประเทศจีนเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับประเด็นนี้เป็นอย่างมาก จนถึงขั้นต้องเดินหน้าปฏิรูปสังคมเลยนะคะ ไปติดตามรายละเอียดแต่ละประเด็นด้วยกันเลยค่ะ ผลสำรวจจากสมาคมจิตวิทยาอเมริกันหรือ เอ พี เอ ที่อ้างอิงข้อมูลจากคณะนักจิตวิทยาภายในประเทศ พบว่าความต้องการรักษาโรควิตกกังวลและโรคซึมเศร้าเพิ่มขึ้นอย่างมากทีเดียวเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านี้ค่ะ นักจิตวิทยาจำนวนมากก็จะมีภาระงานที่หนักขึ้น ยอดผู้รอเข้ารับการรักษาเพิ่มขึ้น และเปิดรับผู้ป่วยใหม่ได้ต่ำกว่าช่วงก่อนเกิดโรคระบาดใหญ่คณะนักจิตวิทยาที่ทำการรักษาโรควิตกกังวลมากกว่าร้อยละแปดสิบสี่ให้ข้อมูลนะคะว่าความต้องการรักษาโรคเพิ่มขึ้นตั้งแต่โรคระบาดใหญ่อุบัติขึ้นเมื่อเทียบกับร้อยละเจ็ดสิบสี่ในปีก่อนหน้าค่ะเช่นเดียวกันเลยกับนักจิตวิทยาที่ทำการรักษาโรคซึมเศร้าร้อยละเจ็ดสิบสองเปิดเผยว่าความต้องการรักษาโรคซึมเศร้าเพิ่มขึ้นเช่นกันเมื่อเทียบกับร้อยละหกสิบในปี สอง พันยี่สิบ ขณะเดียวกันความต้องการรักษาภาวะอาการอื่นๆก็เพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ความผิดปกติด้านการนอนหลับ โรคย้ำคิดย้ำทำ และโรคที่เกิดจากการใช้สารเสพติด ตัวเลขเหล่านี้ถือว่าสะท้อนสิ่งที่ทางสมาคมเคยพูดไว้ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของโรคระบาดใหญ่ค่ะ ว่าเรากำลังเผชิญภัยพิบัติด้านสุขภาพจิต และต้องสนับสนุนการรักษาผ่านบริการทางการแพทย์ทางไกลต่อไป รวมถึงต้องลงทุนการตรวจคัดกรอง ป้องกัน และการรักษาแบบแทรกแซงเพื่อขยายการเข้าถึงการดูแลในระดับต่างๆส่วนที่ประเทศญี่ปุ่นพบว่าการฆ่าตัวตายของเด็กและเยาวชนในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ปีที่แล้ว มีตัวเลขที่พุ่งสูงสุดในรอบกว่า สี่สิบ ปีเลยนะคะ โดยมีการออกแถลงการณ์จากกระทรวงศึกษาธิการวัฒนธรรมกีฬา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีญี่ปุ่น ว่าการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในญี่ปุ่นทำให้โรงเรียนต้องปิดการเรียนการสอนค่ะ ส่งผลทำให้เด็กนักเรียน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า รายในระดับชั้นประถมศึกษาจนถึงมัธยมศึกษาฆ่าตัวตายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นเกือบ หนึ่งร้อย รายจากปีก่อนหน้า และถือเป็นจำนวนที่สูงที่สุดเลยนับตั้งแต่เริ่มมีการบันทึกสถิติด้านนี้ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด การปลิดชีพตนเองมีประวัติมายาวนานในญี่ปุ่นนะคะ เป็นหนึ่งในวิธีหลีกเลี่ยงความอับอาย หรือเสียศักดิ์ศรี และสถิติการฆ่าตัวตายของญี่ปุ่นก็อยู่อันดับสูงสุดของบรรดาประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำทั้ง เจ็ด หรือ จี เจ็ด มาโดยตลอด แต่ความพยายามอย่างหนักของรัฐบาลญี่ปุ่น ก็ทำให้จำนวนการฆ่าตัวตายลดลงประมาณร้อยละสี่สิบ ในระยะเวลา สิบห้า ปี และลดลง สิบ ปีติดต่อกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสองแต่หลังจากที่ลดลงตลอด สิบ ปีก็ปรากฏว่าสถิติกลับสูงขึ้นอีกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่ามกลางการระบาดของโควิด สิบเก้า โดยตัวเลขการฆ่าตัวตายของผู้หญิงเห็นว่ามีตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้น ท่ามกลางความเครียดจากภาวะเศรษฐกิจอันเป็นผลกระทบจากการระบาด แต่สถิติการฆ่าตัวตายของผู้ชายญี่ปุ่นมีตัวเลขที่ลดลงนะคะไม่เพียงปัญหาสุขภาพจิตจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เท่านั้นที่ต้องเร่งแก้ไข แต่ประเทศมหาอำนาจอย่างจีน เขาก็ให้ความสำคัญกับปัญหาสุขภาพจิตมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเครียดในกลุ่มเด็กที่จะเป็นอนาคตของชาติสำนักข่าวต่างประเทศมีการรายงานจากกรุงปักกิ่งประเทศจีน ว่าสภาประชาชนแห่งชาติ หรือ เอ็น พี ซี ในกรุงปักกิ่งได้ผ่านกฎหมายแก้ไขบางมาตราของกฎหมายการศึกษาฉบับปัจจุบัน ซึ่งมีเนื้อหาสำคัญว่ารัฐบาลท้องถิ่นมีพันธกิจในการบรรเทาความตึงเครียดสองทางให้กับเด็ก นั่นหมายถึงการบ้านจากที่โรงเรียน และแบบฝึกเพิ่มเติมจากโรงเรียนกวดวิชา รวมถึงการกำหนดนโยบายสำหรับใช้ในท้องที่ของตัวเองขอความร่วมมือให้ผู้ปกครองช่วยบริหารจัดการเวลาของบุตรหลานให้สามารถทำกิจกรรมอื่นได้อย่างเหมาะสมตามวัย ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกับเพื่อนวัยเดียวกัน การออกกำลังกาย และการผ่อนคลายในรูปแบบอื่นๆค่ะ ขณะเดียวกันทาง เอ็น พี ซี ก็เตรียมพิจารณาร่างกฎหมายแก้ไขการศึกษาภายในครอบครัวฉบับใหม่ ซึ่งประเด็นที่มีการพิจารณาก็จะรวมถึงการที่ผู้ปกครองอาจถูกประณาม หรือต้องเข้าสู่กระบวนการแนะแนวเกี่ยวกับครอบครัว หากพนักงานสอบสวนมีความเห็นว่าการที่เด็กและเยาวชนมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม รุนแรง และเลวร้าย เป็นผลจากการอบรมสั่งสอนและการเลี้ยงดูของบุคคลนั้น แต่ยังไงก็ตามยังไม่มีความชัดเจนนะคะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นจะใช้หลักการไหนในการตรวจสอบ ธนาคารออมสินร่วมรณรงค์และส่งเสริมการออมเนื่องในวันออมแห่งชาติ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเชิญชวนประชาชนคนไทยฝากเงินตั้งแต่ ห้าร้อย บาทขึ้นไป พร้อมรับกระปุกออมสินวันออมแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นที่ระลึกและไปออมต่อ แต่เนื่องจากยังคงอยู่ในสถานการณ์โควิด ดังนั้นเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม และลดความแออัดในสาขาของธนาคาร ธนาคารจึงได้เปิดให้ลงทะเบียนฝากเงินล่วงหน้า ผ่านช่องทางออนไลน์ สอง ช่องทาง คือ ไลน์ Official จี เอช บี Society และเว็บไซต์ธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของแจกมีจำนวนจำกัด โดยผู้ที่จองสิทธิ์สำเร็จจะได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันให้ไปติดต่อฝากเงินณสาขาธนาคารออมสิน ตามรอบวันและเวลาที่แจ้งความประสงค์ไว้ในการลงทะเบียน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรณีฝากเงินที่เครื่องฝากเงินอัตโนมัติ หรือ ไมโม รับกระปุกออมสินได้จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้ว กลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ